ครับเอ่อขอเรียนชี้แจงนะครับมีปัญหา ของพวกเราอยู่เกี่ยวกับผู้อภิปรายครับ รายชื่อที่ส่งมานะครับพอดีท่านรัฐมนตรีจะขอชี้แจงใช่ไหมครับ ครับผมประเดี๋ยวแต่เรียนเรียนให้ทราบว่าประเดี๋ยวรายชื่อที่ส่งมาเนี่ยหลังจากนี้จะเป็นท่าน
ท่านประธานครับ
หลังจากรัฐมนตรีตอบนะครับจะเป็น
ท่านประธานครับ
คุณประกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลแล้วก็จะมีคุณรังสิมันต์โรมนะครับที่ชื่อที่ส่งมา
ท่านประธานครับ
แต่ว่าก็จะมีปัญหาเรื่องของท่าน ศรัณย์วุฒินะครับนี่เรียนให้ทราบเลยว่าชื่อเนี่ยยังไม่ได้ส่งมาครับชื่อยังไม่ได้ส่งมาแล้วก็ ทาง ท่านผู้นำฝ่ายค้านก็แจ้งมาว่ายืนยันรายชื่อตามที่ วิปฝ่ายค้านได้นำเรียนท่านประธานสภาเพราะนั้น ศรัณย์วุฒิต้องทำความเข้าใจภายในของ ผู้ควบคุมเสียงฝ่ายค้านนะครับครับผมครับ
ขอขออนุญาตท่านประธานฮะ
เชิญครับ ครับเชิญครับ
กราบขออนุญาตครับ
เชิญ
จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ควรปิดกั้นนะเพราะว่าเป็นเอกสิทธิ์ของสส แล้วผมก็มีเวลาของพรรคเพื่อชาติเหลือตามที่เขาได้มอบอำนาจแล้วก็ส่งหนังสือไปถึงท่านประธานแล้ว นะถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ให้อภิปราย ผมเสียดายอุดมการณ์ครับกราบเรียนท่านประธานครับวันนี้ผมทำหน้าที่เพื่อปวงชนชาวไทย และผมก็ใช้เวลาน้อยมากเท่าที่ผมจะเหลือจากของพรรคเพื่อชาติครับขออนุญาตท่านประธานขอใช้เอกสิทธิ์ด้วยครับ
เอ่อผม
ทั้งทั้งที่เวลาฝ่ายค้านเหลือเยอะมากเลยนะครับ
ผมคิดว่า
อภิปรายพร่ำเพรื่อก็ยังทำได้ผมกราบขอประทานอภัยท่านประธานด้วยนะครับ
ครับสมมติครับผมแนะนำนะครับผมแนะนำให้หารือกับท่าน ผู้ควบคุมเสียงฝ่ายค้านครับผมครับ
แล้วถ้าเขาไม่ยอมแล้วครับท่านประธานนะเขาไม่ยอมจะทำยังไงครับ
ผมก็บังคับเขาไม่ได้สมมติ
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าสภาแห่งนี้ไม่มีขาดความศักดิ์สิทธิ์เลย ผมจะพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีกับประเทศชาตินี้ทำไม่ได้
ยังครับเดี๋ยว
แล้วพรรคเพื่อไทยปิดกั้นแบบนี้อุดมการณ์จะเหลือเหรอครับ
เป็น
กราบเรียนท่านประธานนะครับเจ็บปวดมากนะครับทำการบ้านมาท่านดูสิครับเนี่ยเอกสารเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วผมก็กะว่าถ้าไม่ให้เนี่ยผมจะเอาออกพัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ได้อภิปราย แบบนี้จะทำได้ยังไงล่ะครับกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ครับเดี๋ยว ไปหารือกันครับ
ศรัณย์วุฒิถูกปิดกั้นไม่ให้อภิปรายทั้งทั้งที่ทำการบ้านมาอย่างดีนี่คืออุดมการณ์พรรคเพื่อไทยครับ
ไปไปไปไหนไปคุยกันนะครับไปคุยกัน ครับ ก็
ท่านประธานครับ
ด้วยความปรารถนาดีนะครับผมอยากให้ทุกพรรค ไม่มีปัญหาความขัดแย้ง
ท่านประธานขอเวลานิดเดียวครับ
ในฐานะเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักการเมืองก็ไม่อยากเห็นความขัดแย้งของพวกเราครับ
ให้เกียรติมึงอะครับ
เชิญนะครับเชิญ
ท่านประธานนะ ท่านประธานครับ ผมสมคิดเชื้อคงเพื่อไทยจากอุบลราชธานี
ครับผมเชิญสมคิดครับเชิญ
ความจริงเรื่องกรณีมีรายชื่อเนี่ย ในฐานะที่เป็นวิปเนี่ยก็รับรายชื่อมาจากกรรมการนั่นแหละครับ เราได้มาเท่าไหร่ก็เท่านั้นผมก็เข้าใจและเห็นใจเพื่อนสมาชิกเพื่อไทย แต่ว่าถ้ามากล่าวว่าพรรคเพื่อไทยกีดกันนี่ไม่ได้กีดกันครับเพียงแต่ว่าเวลามันก็เท่าที่เห็นก็รู้กันอยู่ก็จัดตามเวลานั่นแหละครับมีหลายท่าน ที่เสนออภิปรายเพราะเพื่อไทยคนเก่งทั้งนั้นแหละครับแต่ว่าหลายๆท่านก็ได้นำเสนออยู่แต่ว่าผมก็ไม่ได้เห็นรายชื่อเรื่องนี้ทางผู้ควบคุมเสียงก็ปฏิบัติตามที่ส่งมาเท่านั้นเองครับขอบพระคุณครับ
กราบขออนุญาตท่านประธานผมใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับขอประท้วงนิดเดียวนะฮะพาดพิง
เอ่อ ศรัณย์วุฒิครับ
ครับ
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วหารือ
ก็จริงๆเนี่ยเพื่อไทยให้เวลาผมหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ตัดเฉยๆเลย ให้ผมไป present ให้ฟังว่าจะพูดเรื่องอะไรผมก็ยอมมันกดดันสสมากเกินไปนะครับลวงลูกไปหมดเลย นะไอคนที่เรียกผมไป present มันเก่งแค่ไหนลองไปสมัครสสเนี่ยมันจะสอบตกนะไอพวกนี้กราบขออนุญาตด้วยครับกราบขอประทานอภัยพี่น้องคนไทยทั้งประเทศพรรคเพื่อไทยทำกับศรัณย์วุฒิแบบนี้อุดมการณ์มันไม่เหลือแล้วครับ
ไป หาเวลาคุยกันเองนะครับครับ